สวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่กับบ่าวเคฮาลำมือเก่านะครับเนาะก็พามาเลาะตลาดเช้าเก่าครับพี่น้องมื้อนี้หาของกิน
เออ ฮะ คือปางโกก็ทำตะพู ฮะ คือปางโกก็นำตะพูเด้ออย่าซื้อเรา
ปลาอิหยังเอ่ย
ปลาย่อนจ้ะ
ปลายอด อันอันน้อยจักบาทครับ
ห้าสิบจ้าตัวใหญ่นี่ร้อย
ห้าสิบบาท บ่มีผักหวานนำเนาะครับช่วงนี้เนาะ
บ่มีจ้ะยามนี้เบิดแน่แล้ว
โอ้ไปเนาะ
<laughs> ว่าแม่นนก
เออ
<laughs>
โอ้โหจังน้อยของกูพอได้กินนี่ดอก นั่ง หลายต้นพอสิว่า
ต้มงัว อันนี้ส้มตีนงัว
ต้มหยังกูเอ่ย
ต้มงัว
ต้มงัวถุงจักบาทครับ
ถุงละสามบาท
โอ้คือดีแท้
แซ่บเลยหนู
อืม
ไหน เอานี่อันเดียวสินะ นะ เอาไหนล่ะ เอาไหน เอาไปเนี่ยกูกินไปเห็นเชื่อ ไหนมานี่มาเดือนงานมาพี่ เออนี่ เอานี่บ่
อะไรนะครับ
อันนี้บ่ใกล้กับเจ้านี่
ต้องรายได้ต้องแบ่งกันเด้อ
ครับครับครับ
รายได้ต้องแบ่งกันเด้อ
เอาไปทำไมเร็ว
โลเท่าไรครับมื้อนี้เนี่ยต้มนี่
อันนี้ต้มโลละร้อยยี่ค่ะ
โอ้ร้อยยี่สิบเนาะมื้อนี้
ห้าสิบบาท
อืม
แปดสิบบาทครับ
ตลาดช่วงเช้าๆครับกับบรรยากาศ มืดฟ้าครึ้มฝนครับ แน่ผู้นี้ขายเบิดแล้วสิเมื่อแล้ว
ไม่ครับ เออใช้ก็ ถ้าส่ง ถ้าเอาของมาส่งให้รีบแล้วก่อนไปนั่นสิมื้อ
เอาพอจะบ่ข่าว
เอาไปขาย
มีอย่างเนี่ยครับอ้อมหยังครับนี่
อ้อมมาม
อ้อมม้ามเป็นตะเสียบครับ
ก้อยไก่บ้านค่ะ
แอบพามาเบิ่งขนมโคกคุณยายครับ คุณยายเพิ่นเฮ็ดขนมโคกโบราณ
โอ้ย อ่ะตัวนี้สิได้หลายกว่าหมู่เด้อนี่เอาเถอะนะ เออเอาตัวนี้ที่ลงลงข้างล่างนี่แล้วก็งบเขามันเย็นแล้วนะ แล้วเอาตัวนั้นข้างเทิง นั่นไว้ เออ
มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดคุณยายครับ
แต่สิเฮ็ดบ่ได้เลยล่ะอีหล่าเอ้ย ลูกเต้าก็บ่ฮู้ซาบ่สืบบ่หยังไหวดอก ต่างคนต่างไปไงล่ะ บอกมาเฮียนเอาแน่สูบ่ได้ใส่ย้อนอยู่ได้เขาก็บ่ฮู้ซา
อือฮึ
เขาขี้คร้าน เขาบ่สืบไว้
เป็นขนมครกสูตรโบราณเนาะครับเนาะพี่น้อง
แม่น โตแล้วก็แล่นไปทางใหม่มันหลายเวียก
เบิ่งคุณยายเพิ่นเฮ็ดเพิ่นยังใส่เตาไฟอยู่เนาะครับพี่น้อง
เนี่ยฝนดินมาอีกแล้ว
ลูกค้าคุณยายเพิ่นก็หลายๆเนาะครับแวะเวียนมาซื้อนำเพิ่น
จะจังมาเอาด้วยคอนคือเจ้าสิเมื่อแล้วบ่
เกิดรุ่นโตไว้เดือน
ก็เจ้าก็เก่งนี่เนาะเฮ้ยเพิ่นว่าได้เงินผู้เฒ่าเสยเพิ่นว่าบ้าเขาว่า
ไม่ได้ท่านได้บ่นี่
เราได้แล้วเราได้ปีที่สองล่ะ
น่ะ แล้วก็เก่งคือกันตัวเอ้าจังสิเฮาจังสิได้บ่ได้
เออ
แล้วก่อนข่อยปีนึงเขาโรงเรียนนำกันอยู่นี่
ได้แล้วเว้ย
พฤศจิกาพุ่นเฮา
โอ้
ข่อยได้แล้วแต่ว่าเจ้า
เออ
ห้าผัดพฤษภา
ได้เจ้าก้อนข่อยปีนึงเขาโรงเรียนแล้วนะแม่นำกันนี่
ไปหกสิบสองปี
โอ้สิบเอ็ด
อืม จะว่าคนเรา เฮาหรือว่าจังหมดนักขนาดนำกันผู้นั้นถามกันผู้นั้นได้ผู้นี้ได้แล้วบ่ผู้นั้นผู้เฒ่า
เออ
เฮาจังสิได้บ่ได้ดอกว่ะ
เพื่อแต่ว่าเจ้าเก่งอยู่เนาะเว้ยว่าได้เงินผู้เฒ่าเสยว่านี่บ้าว่ะ
จังสิว่าหวานสิตายไว้เนาะ
เออ โหดไปบ่ได้บ่ตายเด้ฮะว่ะ
เออ
ข่อยได้ก็พออยากตายเด้เว้ย
เนาะไผสิอยากตาย
เออบ่ว่าดอกว่า
เออ มันชีวิตคนมันสั้นหลายนะ
อันมันได้รักเจ็ดรักแปดนำเขาเจ้าแน่
ชีวิตคนมันสั้นหลายนะ
มันโกกันบ่นี่
มันสิหยังฟ้าไว้อยู่
น้องคิดเป็นอยู่ฮะ อิหยัง ขอนำเมียบ่